สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยนะครับผม และในเกมนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาบอกกับทุกคนว่า ข้อเสียของทหารราบมันก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนถ้าเรานั้นเล่นแต่ทหารราบมากเกินไปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้สร้างร้านร้านสนามไว้ข้างบ้านนะครับทุกคนหวังว่าจะเล่นทางเรือนะแต่ผมต้องจะต้องบอกเลยว่าทางสีเขียวเพื่อนเรานะครับทุกคนเขาจะก็จะเล่นเรือเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ผมก็ ไม่ได้สร้างโรงงานเรือนะครับทุกคนโอเคผมผมก็ได้ลงโรงงานสามโรงงานนะครับทุกคนในการสร้างโรงงานทหารราบนะครับผมผมได้ล้างวางศูนย์จุดหานะครับทุกคนสองอันนะครับแล้วก็ขึ้นบ้านสองเลยด้วยผมก็ได้ใช้บูทใช้บูทแดงนะครับทุกคนในการเร่งปล่อยทหารนะครับแต่เพื่อนเราใช้บูททองนะ และมีสีเขียวนีออนฝ่ายตรงข้ามใช้บูทสีฟ้าเองนะครับเนี่ยบอกเลยจังหวะนี้ก็จะต้องมีการต่อสู้กันนะครับทุกคน ตอนนี้ทางทหารผมนะครับทุกคนก็รีบไปเก็บกล่องให้ไวเลยนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยไม่งั้นฝ่ายตรงข้ามมันจะได้ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าฝ่ายตรงข้ามมันได้ไปก่อนเราผมบอกเลยว่าฝ่ายบ้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเกิดจนน่ากลัวเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทุกคนทหารฝ่ายตรงข้ามมันยืนเก็บอยู่นะครับผมทหารผมมันยืนยืนยิงเฉยเลยแล้วทหารผมมันไม่ไปเข้าไปเก็บข้างในเงี้ยก็เลยบอกเลยว่าเสียไปนะครับทุกคนหลังจากนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมก็ได้มาเหมือนกันนะสองอันนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มาแย่งนะครับเพราะมันมัว ยุ่งอยู่กับการเคลียร์กับทหารราบผมอยู่นะครับทุกคนผมก็เลยได้ใช้บูททองนะในการต่อสู้ทางฝ่ายตรงข้ามไปนะครับผม เรียบร้อยจังหวะนี้ครับทุกคนทำเราเห็นได้เห็นเลยนะครับทุกคนว่าทหารฝ่ายสีฟ้าเนี่ยก็แข็งเหมือนกันนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ส่งทหารราบของผมนะไปรัวๆเลยนะครับทุกคนในจังหวะเนี้ยเพราะว่าผมกะจัดตลาดทหารราบนะครับทุกคนให้ฝ่ายตรงข้ามได้รู้นะครับผมว่าทางผมก็สามารถต่อสู้กับทางฝ่ายตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทุกคนทางฝ่ายสีฟ้าเนี่ยบ้านสองยังไม่ได้ขึ้นนะครับทุกคนบ้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันรีบเกิดมากครับทุกคนมันมันรีบเกิดมากมันกะจะส่งทหารเนี่ยมาโจมตีทางเราเยอะๆนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าช่วงต้นเกมฝ่ายตรงข้ามยังพลาดอยู่นะครับทุกคนผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเก็บตังค์มาอยู่นะ แล้วเราก็โจมตีกับทางฝ่ายสีฟ้าไปนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ส่งทหารของผมนะ ไปแอบโจมตีหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนแต่ทหารราบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้ทันนะครับผมมาโจมตีเราจังหวะนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมันสามารถป้องกันทางเราได้ดีมากเลยนะดูดิมันโจมตีแรงมากครับทุกคนเห็นไหมทหารฝ่ายตรงข้ามมีประมาณ สี่ห้า ตัวครับทุกคนทหารผมมีประมาณ หกเจ็ด ตัวสู้ไม่ได้ครับทุกคนเห็นไหม พอมันเริ่มใช้บุญนะครับทุกคนทหารผมเริ่มสู้ไม่ได้จังหวะนี้ฝ่ายสีม่วงนะครับทุกคนส่งทหารราบเนี่ยมาสอดแนมทางบ้านสีเขียวของเพื่อนเรานะครับผมแต่จะต้องบอกเลยว่าเกลี้ยงนะครับทุกคนเพราะเพื่อนเราเนี่ยรอรับหน้าเสืออยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับทุกคนทางเราก็ยังคงโจมตีแล้วก็ป้องกันอยู่นะครับอีกไม่นานนะครับทุกคนผมก็จะเอาทหารราบผมเนี่ยถอยกลับมานะครับทุกคนถ้าสู้ไปก็ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ายิ่งสู้นะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามส่งทหารราบอัดขึ้นมาเรื่อยๆผมบอกเลยว่า จะเสียกำลังฟรีซะเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้ทางคุณรถเขาก็ได้กดสามจุดนะครับทุกคนจุด A จุด B กับจุด C นะครับทุกคนดูในแมปกันน่าจะรู้นะเพราะว่าจุดนี้นะครับทุกคนมันจะมีตู้คอนเทนเนอร์ตกสามจุดนะครับทุกคนจุดนี้เลยนะครับทุกคนที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้ส่งทหารราบไปช่วยเพื่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามีทางสามตู้เลยนะผมจะไม่เก็บทางหน้าบ้านผมก็ไม่ได้นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมรอนะครับทุกคนที่จะเก็บทางหน้าบ้านผมนะไม่รู้นะครับทุกคนว่าผมจะสามารถเก็บได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็จะต้องรวบรวมไว้ก่อนตอนนี้ทางเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ได้ใช้หมาป่าแล้วก็ทางตัวทหารราบสองตัวนะครับทุกคนในการป้องกันนะครับผมบอกเลยว่าฟังสั่งฝั่งเขียวนีออนนะครับทุกคนส่งทหารราบมาน้อยมากเลยนะน้อยเกินที่จะสามารถป้องกันได้นะครับทุกคนเรียบร้อยครับผมตอนนี้ทางเพื่อนบอกเลยว่าสามารถป้องกันคนเดียวก็ได้นะครับเนี่ยแต่อย่างที่ผมพูดครับทุกคนผมส่งทหารสนับสนุนนะครับทุกคนส่งไปช่วยเพื่อน ไปป้องกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนวันดีคืนดีแล้วไม่รู้เงี้ยฝ่ายตรงข้ามจะมาเยอะแค่ไหนนะครับจังหวะนี้ครับทุกคนผมส่งทหารผมนะครับทุกคนมามากระจุกนึงนะผมคิดว่านะครับทุกคนมันยังน้อยไปนะครับไม่รู้ว่าตรงฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนจะส่งรถพ่นไฟมาหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้ผมแค่เอาวางไว้อยู่เฉยๆนะแบบเป็นการกดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับฝ่ายตรงข้ามมันกล้ากับเราหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ครับทุกคนมันกล้าเดี๋ยวทุกคนรอสักพักนึงครับผมพอผมเก็บใกล้เสร็จเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะรีบมาไปนะครับเนี่ยมาเป็นกองกำลังใหญ่มากครับทุกคนน่าจะประมาณเยอะมากอ่ะผมคิดว่านะ ดูดีทุกคนน่าจะประมาณยี่ ยี่สิบหกตัวแหละตาม unit ของมันเลยนะตอนนี้ทหารผมนะครับทุกคนก็โดนฝ่ายตรงข้ามจัดการโดยเร็วนะครับทหารผมสู้ไม่ได้เลยทหารของมันเก่งมากมันยิงแรงด้วยนะครับทุกคนบอกเลยโคตรอันตรายอ่ะจังหวะนี้นะครับทุกคนทหารราบที่ผมส่งมาทางเพื่อนเนี่ยก็เตรียมเลยนะครับทุกคน เตรียมช่วยเพื่อนแต่เพื่อนมีการถอนทหารออกมานะครับผมไม่รู้ว่าทางผมเนี่ยแย่งตู้เพื่อนเปล่าโอ้โหทุกคนผมแย่งสองตู้เลยวะผมไม่รู้เลยเนี่ยผมแย่งของเพื่อนอ่ะต้องขอโทษด้วยนะครับเนี่ยเพื่อน โอเคครับผมจังหวะนี้ทางทหารผมนะครับหนึ่งตัวนะครับทุกคนแอบโจมตีหลังบ้านฝ่ายสีฟ้านะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนมันก็ยังไม่ได้ทันได้ขึ้นบ้านสองนะบอกเลยว่ามันเก็บตังค์มาทำอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย น่าจะอัพทหารหรือเปล่านะครับทุกคนมันอัพมาเยอะหรือเปล่านะผมไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะตอนนี้นะครับทุกคนทางฝ่ายสีฟ้านะครับผมโดนทางเพื่อนใช้ทางหมาป่านะครับทุกคนไล่ยิงนะครับแต่ก็จะต้องบอกเลยว่าทางรถถังจิ๋วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่ชื่อว่ารถค้อนนะครับทุกคนโจมตีแรงมากทุกคนทหารราบก็ว่าแรงแล้วนะครับผมโดนรถค้อนสวนไปอีกนะครับทุกคนก็แรงไปใหญ่เลยนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยผมก็ได้สร้างโรงงานหนึ่งโรงงานนะครับผมจะได้สามารถทำเกมได้เร็วขึ้นนะครับจังหวะนี้ผมก็ได้ขึ้นบ้านสามด้วย เพราะว่าผมก็กะจะเอาทางจัดตัวจากกัวนะครับทุกคนไว้ป้องกันทางทหารราบผมนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนถ้าเราเล่นแต่ทหารราบนะครับเล่นแบบสดๆเลยอ่ะผมบอกเลยว่าอันตรายมากทำให้ทีมเราแพ้ไวมากนะครับทุกคนแต่ถ้าเรามีทหารป้องกันทหารแบบเป็นพวกรถถังเนี่ยครับทุกคนป้องกันทหารราบยังไงก็สู้ได้ครับผมเชื่อนะ ตอนนี้ทางผมก็ได้ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเข้าไปในป่านะเพื่อป้องกันนะครับผมเพื่อเวลาฝ่ายตรงข้ามมาตอนไหนเนี่ยก็จะได้สามารถจัดการแล้วก็โจมตีได้ก่อนนั่นเองนะครับเนี่ย ทางคุณบ้านก็บอกว่าเกมเร็วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นบ้านสองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยืนตีมาตั้งนานนะครับผมฝ่ายตรงข้ามมันส่งทหารราบเนี่ยมาไว้ตรงกลางเต็มเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยนะมันส่งมาเต็มนี้จริงๆนะแต่ผมไม่ได้ส่งทหารราบไปเช็คนะครับทุกคนเพราะว่าทหารผมถ้าส่งไปเช็คเนี่ยกลัวฝ่ายตรงข้ามมันจะเอามาลุกฮือผมถ้าลุกบ้านผมคิดว่าน่าจะสามารถสยบทางผมได้เลยนะมันเยอะจริงครับทุกคนจังหวะนี้ทหารผมนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ผมก็คิดว่ายังไม่มากพอในการป้องกันนะครับผมผมก็ได้สร้างทหารเพิ่มเติมนะครับผมตอนนี้ทางบ้านผมก็กำลังขึ้นบ้านสามเสร็จแล้วด้วยผมก็กำลังขึ้นบ้านสองอยู่นะครับทุกคนจังหวะนี้ ทางฝ่ายสีม่วงนะครับผมส่งทางเรือเล็กมานะครับที่จะมาสอดแนมทางบ้านเพื่อนเรานะครับผมแต่ก็จะต้องบอกเลยว่าพลาดท่านะครับเพราะว่าทางเพื่อนนั้นสร้างเรือใหญ่มาป้องกันเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามต้องรีบถอยไปไกลนะครับผม เพื่อนก็เลยบอกว่าไม่น่ากลัวจริงหรอฝั่งตรงข้ามได้กล่องแล้วนะ คืนนี้ผมพูดในไลฟ์ครับทุกคนอันนี้นะเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนผมคิดว่าผมสู้ได้นะ แต่มันสามารถแย่งกล่องผมไปได้ก่อนครับทุกคนทางผมก็เลยเสียกล่องใหญ่ไปฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ ผมก็เลยบอกกับเพื่อนเอาหน้านะเพื่อนนะอย่างนี้ด้วยก่อนนะครับผม เพื่อให้มีกำลังใจอยู่นะถ้าเราว่าไม่ไหวเดี๋ยวจะพากันกำลังใจตกไปได้นะครับทุกคนไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกว่าเอาหน้านะครับทุกคน ตอนนี้ทางเพื่อนก็กำลังสร้างโรงไฟฟ้านะครับผมใช่ไหมโอเคผมใช่จริงๆด้วยนะตอนนี้ทางบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนว่าทางเพื่อนจะให้เราส่งทหารนะครับทุกคนไปเช็คหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ทหารที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนผมสามารถส่งไปเช็คได้นะครับผมก็เลยเปิดไปหนึ่งตัวนะครับทุกคนเพื่อไปเช็คทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมพอส่งไปปุ๊บผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีฮอหรือเปล่านะครับทุกคนผมเข้าไปเช็คแล้วก็ โดนจัดการโดยเร็วครับทุกคนเห็นบ้านแค่นี้แหละแล้วผมก็จะต้องส่งไปหนึ่งตัวนะครับทุกคนเพื่อให้เช็คให้แน่ใจนะครับผมว่าเป็นฮอจริงหรือเปล่านะเพราะช่วงที่ผมส่งไปนะครับทุกคน ผมเนี่ยยังสร้างทหารตรงนี้อยู่เลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ผมก็เลยได้ส่งอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนไปเช็คทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอเคมีฮอจริงด้วยนะครับเนี่ยผมก็ได้ส่งทหารผมนะครับทุกคนไปเช็คตรงทหารฝ่ายสีฟ้าด้วยนะเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันเนี่ยมีทหารหรือเปล่านะครับทุกคน ไปไปมาๆนะครับเนี่ยจังหวะนี้ทางเขียวนีออนนะครับทุกคนส่งทางทางส่วนทางฮอมาโจมตีทางบ้านผมเฉยเลยนะครับเนี่ยผมเลยใช้ทางทหารปืนกลนะครับทุกคนส่วนไปแล้วอยู่ดีๆทหารสีฟ้านะครับทุกคนเข้าชาร์จบ้านผมนะครับเหมือนอยากจบเกมเร็วมากครับทุกคน มันกะหวังจะจบทางบ้านผมนะผมก็เลยใช้ทางตัวทหารยิงปืนกลนะครับทุกคนไปโจมตีทางอีกฮอฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผมบอกเลยว่าฮอฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนยิงโคตรแรงแป๊บเดียวตัดโรงงานไฟฟ้าผมได้ครับทุกคนทำให้ผมเสียกำลังตรงนี้เรียบร้อยนะครับทุกคนเพราะว่าอีกโรงงานหนึ่งผมนะครับเห็นไหมต้นไฟฟ้าตัดเรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อยในจังหวะนี้ผมกำลังใช้ทางทหารราบตรงนี้นะครับทุกคนในการป้องกัน ทหารโกงขนาดนั้นกลัวเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ทางเพื่อนก็ได้ส่งทางหมาป่านะครับทุกคนมาช่วยเช็คให้นะครับผมทางเขียวนีออนนะครับทุกคนยังเอาฮอเนี่ยที่จะโจมตีทางทหารผมอยู่เลยนะดูดิมันยังไม่ถอยนะครับทุกคนมันกะหวังจะทำลายทางบ้านผมก่อนอ่ะมันรู้รู้สึกเหมือนว่ามันจะรู้นะครับทุกคนว่าทางบ้านผมเนี่ยเล่นแต่ทหารราบนะครับทุกคนถ้าสามารถจัดการทางบ้านผมได้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันก็จะสบายบือนะครับทุกคนแต่ก็จะต้องบอกเลยว่าทางเพื่อนก็สามารถช่วยป้องกันได้อยู่แล้วนะครับผมทหารราบผมนะครับทุกคนที่ยังป้องกันทางฮอฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับผมก็ยังคงป้องกันอยู่อย่างนั้นแหละตอนนี้ทหารผมนะครับก็เริ่มส่งไปช่วยเพื่อนเอ้ไม่ใช่ดิทหารชุดนี้ผมส่งไปเก็บกล่องตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่เนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันผมจะเก็บได้หรือเปล่าไปไปมามาทางเขียวนีออนนะครับทุกคนมันส่งฮอมาเพิ่มนะครับทุกคน อยู่ดีก็ได้กำลังเสริมมาเฉยเลยเออเกินไปมากนะครับเนี่ย จะต้องบอกเลยว่าทางเพื่อนก็ยังคงทิ้งตัวเม่นไว้ที่บ้านผมอยู่นะครับทุกคนไว้คอยป้องกันทางฮอฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทางทหารยิง อาร์ พี จี ของเรานะครับทุกคนบอกเลยว่ามันไม่สามารถที่จะสอยฮอทางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับทุกคนแต่เป็นทหารยิง อาร์ พี จี ของฝ่ายต่อต้านอีไม่ใช่ของฝ่ายสมาพันธ์ ทหารยิง อาร์ พี จี ฝ่ายสมาพันธ์เนี่ยสามารถยิงอากาศได้นะครับทุกคนยิงพวกไอฮอนี้ได้ผมบอกเลยว่าโคตรเกรียนนะครับเนี่ยจังหวะนี้ผมเลยใช้ทหารที่มีนะครับทุกคนเตรียมต่อสู้เลยดีกว่านะครับผมไหนๆก็จะเจอเกมเร็วอยู่แล้วนะครับเนี่ยทางเพื่อนก็ได้ใช้ทางตัวเม่นนะครับผมไล่บี้ทางฝ่ายหอฝ่ายตรงข้ามไปนะครับผม แต่ก็จะต้องบอกเลยว่าเหมือนนี้เสือป่าจระเข้นะครับทุกคนเพราะทางเพื่อนก็เอาทางวูล์ฟเวอรีนนะครับผมยืนเก็บอยู่นั่นเองนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมระเบิดกลายเป็นโกคันนะครับจังหวะนี้ทางทหารผมนะครับทุกคนที่อยู่ในป่านะครับจังหวะนี้ก็โดนฝ่ายตรงข้ามใช้ฮอลอกมานะครับทุกคนก็เลยโดนฝ่ายตรงข้ามโจมตีไปนั่นเองนะครับเนี่ยและผมก็ได้แยกทางทหารยิง อาร์ พี จี นะครับทุกคนออกมาจากทหารปืนกลนะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจัดการทางฮอฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับมันเสียฮอเยอะมากเหมือนกันนะไม่ใช่มันไม่เสียเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ส่งทางทหารราบผมนะครับหวังที่จะไปแย่งทางตู้คอนเทนเนอร์รอบสองนะครับทุกคน แต่รู้จากทรงแล้วสู้ไม่ได้ครับทุกคนทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันพร้อมมากมันเยอะเกินนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็มีการต่อสู้กันเป็นช่วงระยะหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ฝ่ายผมเนี่ยจะต้องแพ้หรอกนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามผมรู้ได้เลยว่ามันเอาทหารมาป้องกันสุดชีวิตอย่างนี้เพราะอะไรนะครับทุกคนเพราะว่ามันเอาทหารอีกหนึ่งตัวเนี่ยเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์อยู่นั่นเองนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมสู้กับฝ่ายสีฟ้านี้ได้อะ ผมจะไม่ได้ตู้คอนเทนเนอร์เลยนะฝ่ายตรงข้ามมันเก็บเสร็จหมดแล้วตั้งนานนะครับทุกคนมันก็เลยถอยไปนะตอนนี้ทั้งเพื่อนเรานะครับทุกคนรู้สึกเหมือนว่าจะเริ่มได้โอกาสหรือเปล่านะครับเนี่ยเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนทหารเริ่มร่อยหรอนะ ตอนนี้ทางเพื่อนเรานะครับทุกคนมีเครื่องบินรบเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย ทางเพื่อนเรากำลังสร้างเครื่องบินรบนะครับผมโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ย โจมตีนะครับผมผมเลยจะใช้บูททองนะครับทุกคนในการโจมตีช่วยเพื่อนนะ เรียบร้อย ตอนนี้ทางทหารราบของผมนะครับ ทุกคนเตรียมไปโจมตีทางฝ่ายสีฟ้านะครับ ทางฝ่ายสีฟ้าก็เริ่มจะถอยเหมือนกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าเจอทางทหารราบของเราเนี่ยมาไม่หยุดเลยนะครับ เนี่ย แล้วฝ่ายตรงไอ้สีฟ้านะครับ ทุกคนยังอยู่บ้านสองอยู่เลยด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ขึ้นบ้านสามแต่อย่างใดนะครับ บอกเลยว่ามันจะจบเกมเร็วผมจริงๆครับ ทุกคน แต่ถ้าผมไม่ไปจัดการทางทหารราบมันก่อนนะ ผมคิดว่าทางทหารผมเนี่ยจะเจอหนักกว่านี้อีก ตอนนี้ทางเรานะครับ ทุกคนทางเพื่อนเราก็ ไปโจมตีทางข้างบ้านของฝั่งเขียวนีออนนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าจัดการได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยทางในตัวรถพ่นไฟฝ่ายตรงข้ามพังอย่างไวเลยครับ ผมแล้วก็เพื่อนไปโจมตีทางบ้านสีฟ้าต่อนะครับ ทุกคนทหารฝ่ายสีฟ้า กำลังสร้างทหารราบอยู่เลยเชียวนะครับ เนี่ย มันถอนทหารมาเรียบร้อยนะครับ ทุกคนผมเลยได้ใช้ทหารผมนะครับ ทุกคนมาช่วยปิดทางหน้าบ้านฝ่ายสีฟ้าเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ บอกเลยว่านะครับ ทุกคนถึงเราจะเอาทหารไปควบคุมทางฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ก็จะไม่สามารถสู้ทางฝ่ายตรงข้ามได้อยู่ดีนะครับ ทุกคนเห็นไหมทุกคนทางฝ่ายสีฟ้าใช้แค่บูทแดงนะครับ ทุกคนผมใช้บูททองอะผมยังสู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ครับ ทุกคนแปลว่าฝ่ายตรงข้ามอัพทหารมาเยอะจริงครับ ทุกคนจังหวะนี้ทางเราก็โจมตีทางทหารฝ่ายตรงข้ามไปนะครับ ทุกคน แล้วผมก็ยังคงสร้างทหารทิ้งไว้ที่บ้านอยู่นะครับ ทุกคนรอเข้าไปชาร์จเพิ่มเติมนั่นแหละ แต่ตอนนี้ผมจะต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ทุกคนมันเหมาะไหมในการที่จะโจมตีทางบ้านฝ่ายสีฟ้านะครับ ทุกคนผมก็เลยยังส่งไปไม่ถึงนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ ผมผมได้เลิกล้มในช่วงตอนนั้นไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ทางทหารผมเนี่ยเจอทางฝ่ายตรงข้ามจัดการนั่นเองนะครับ ทุกคนเพราะว่ายิ่งเข้าไปมันยิ่งเจ็บหนักนะครับ ทุกคนจังหวะนี้ทางเพื่อนเรานะครับ ผมได้ใช้ทางเครื่องบินรบนะครับ ผมแล้วก็ทางทหารโจมตีทางบ้านใหญ่ฝ่ายสีม่วงเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าฝ่ายสีม่วงนะครับ ทุกคนจะต้อง reset ใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ยต้องเริ่มหนึ่งใหม่นะครับ ทุกคนเพราะว่าทางเพื่อนได้ใช้ทางเรือสีเขียวนะครับ ผมลืมเอาให้เพื่อนดูนะตอนนี้ทางเพื่อนได้ใช้เรือสีเขียวเรือใหญ่นะครับ ทุกคนโจมตีบ้านใหญ่ฝ่ายสีม่วงแล้วก่อนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทางตัวเม่นผมนะครับ ทุกคนก็ไปโจมตีทางทหารฝ่ายสีฟ้านะครับ ไม่คิดเลยนะฝ่ายสีฟ้าจะกล้ามาสู้กับผมนะครับ ทุกคนทางตัวเม่นผมก็จะต้องบอกเลยว่าอัพทางปืนกลมาน้อยมากนะครับ แต่ก็สามารถสู้กับทางฝั่งสีฟ้าได้อยู่ดีนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ผมโดนเราโจมตีไปนะครับ จังหวะนี้ทางเพื่อนก็บอกว่าทางฝ่ายสีม่วงนะครับ ทุกคนบ้านหายไปแล้วนะ แต่เหลืออีกหนึ่งที่นะครับ ที่มีเรือฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนเรียบร้อยนะครับ ผมทางฝ่ายสีเขียวนีออนนะครับ ทุกคนจะส่งทางฮอมาสอดแนมนะ แต่ไม่คิดว่าเจอกับทางตัวเมนเพื่อนเราหรือเปล่านะครับ เนี่ยตอนนี้ทางสีม่วงนะครับ ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าจะจนมุมนะครับ ผมได้ส่งทางทหารราบมานะครับ ผมแล้วก็ทางฮอฝ่ายสีเขียวนีออนด้วยนะครับ ผมที่จะมาจัดการทางเพื่อนเรานะครับ บอกเลยว่าทางผมก็ยังคงส่งทหารยิง อาร์ พี จี นะครับ ทุกคนมาช่วยป้องกันอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้ทางฝ่ายสีม่วงนะครับ ทุกคนสามารถจัดการทางบ้านเพื่อนเราได้ง่ายดายนะตอนนี้ทางคุณรถนะครับ ทุกคนรู้ทริคในการเล่นนะครับ ผมทางฝ่ายตรงข้ามจะรอรอรับ damage ฝ่ายหลังให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ผมทุกคนรถยิงระเบิดฝ่ายตรงข้ามนะครับโดนทางเพื่อนเราเนี่ยจัดการได้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าฝั่งสีม่วงนะครับทุกคนพลาดท่าตรงนี้เรียบร้อยนะครับทุกคนเพราะว่าทางเพื่อนเราเนี่ยยังไม่เสียทหารไปแต่อย่างใดนะครับฝ่ายตรงข้ามย่ามใจไปนะครับทุกคนก็เลยพลาดท่าไปนะครับผมทหารยิง อาร์ พี จี ผมก็เอามาจีตีทางตัวซูดฝ่ายสีม่วงนะครับทุกคนบอกเลยว่าฝ่ายสีม่วงเนี่ยซูดโคตรแข็งนะครับทุกคนมันแข็งมากเลยนะมันแข็งพอที่จะโจมตีได้บ้านเพื่อนเราได้เลยถ้ามีทหารป้องกันอ่ะอืมมันแข็งมากจริงๆแล้วก็แรงด้วย ตอนนี้ทางฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนมันมีทางตัวรถถังจิ๋วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนไม่ใช่รถคอนะรถของฝ่ายสมาพันธ์นะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าทางฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนจะพลาดท่าตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ส่งทหารราบเนี่ยมาช่วยทางเพื่อนมันนะครับทุกคนแต่มาช้าไปนะเพราะว่าทางคุณโรสเนี่ยทหารเขาตั้งรับไว้อย่างดีนะครับทุกคนดูดิทางเพื่อนเราเอาตัวตุ่นนะครับทุกคนมาตั้งปืนนะทหารราบฝ่ายตรงข้ามหายไปโคตรเร็วครับทุกคนเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ทางเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากมายนะครับทุกคน ทางผมนะครับก็ได้ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปโจมตีทางบ้านใหญ่ฝ่ายสีฟ้านะครับไม่ฝ่ายสีฟ้ามันสามารถสร้างทหารได้เพิ่มเติมนะเดี๋ยวอะไรมันจะยากมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าฝ่ายสีฟ้ามันสามารถสร้างได้อีกนะทางคุณก็ขำนะครับผมเพราะว่าทางฝ่ายสีฟ้านะครับผมพลาดท่านะ เรียบร้อยนะครับผมจะใช้บูททองนะครับทุกคนในการโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทางฝ่ายตรงข้ามก็บูททองสวนนะครับในการสร้างทหารนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าทหารฝ่ายสีฟ้าเนี่ยก็ต้องถือว่ายังไม่มีไม่พอนะครับทุกคนที่ จะโจมตีทางผมได้นะ เรียบร้อยนะครับผมดูจากเงินของฝ่ายตรงข้ามนะครับคงจะทหารราบเหมือนกันนี่แหละ ตอนนี้ทางเราก็โจมตีทางบ้านใหญ่ฝ่ายสีฟ้าอย่างเดียวนะครับทุกคนเพราะว่ามันกำลังขึ้นบ้านสามพอดีไงถ้าเราปล่อยไว้นะครับทุกคนเจอซูดฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันอัพซูดเยอะมากแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะซวยเอาได้นะครับบอกเลยจังหวะนี้ก็ต้องมีการโจมตีกันไปนะครับผม เรียบร้อยทหารของเรานะครับทุกคนก็ส่งมาตัวจักกัวหนึ่งตัวนะครับผมส่วนทางตัวเม่นผมกำลังส่งมานะครับรอจัดการทางฮอฝ่ายตรงข้ามนี่แหละส่วนทางเพื่อนเรานะครับทุกคนกำลังตามมานะครับผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามบันเทิงอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยตอนนี้ทางเราก็โจมตีทางบ้านฝ่ายสีฟ้าต่อเนื่องนะครับทุกคนไม่ยอมลดละเลยนะผมกะจะไม่ไม่ให้ฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนสามารถสร้างทหารได้เพิ่มเติมนะจังหวะนี้ตอนนี้ทางทหารของเรานะครับทุกคนก็เข้ามาเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่งทางตัวเมนมาเพื่อจัดการทางอากาศยานฝ่ายตรงข้ามนะครับ เรียบร้อยทหารยิงปืนกลผมที่อยู่ในป่านะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามใช้ฮอยิงตุยเป็นจำนวนมากนะครับผมทางคนรถเริ่มออกมาหาผมแล้วตอนนี้ทางส่วนทางคุณบาสเขาก็ได้ส่งทางทหารนะครับทุกคนเตรียมไปโจมตีทางบ้านสีเขียวนะครับแต่ก็รู้สึกเหมือนว่าทางบ้านสีม่วงนะครับทุกคนจะสร้างทางรถยิงระเบิดเนี่ยป้องกันไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยสามารถโจมตียากนั่นเองนะครับทุกคนจังหวะนี้ทางเขียวนีออนมีแต่โรงงานฮอนะครับทุกคนแต่ทางโรงงานของตัวเองก็อยู่ระดับสองอยู่นะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ ทางฝ่ายตรงข้ามไม่น่ากลัวตรงที่ว่ามันไม่เล่นทางฮีโร่ครับทุกคนทางผมก็เลยไม่ต้องได้ ใช้อะไรมากมายนะครับ จังหวะนี้ทางเราก็โจมตีทางเขียวนีออนไปนะครับ ทุกคนดูดิฮอของคุณนี่ไม่ใช่ทางตัวเมนของคุณโรสโคตรแรงนะครับผมก็ได้ใช้บูทแดงในการโจมตีทางฮอฝ่ายตรงข้ามเลยนะ ยิงระเบิดนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมบอกเลยทหารผมเกลี้ยงฝ่ายตรงข้ามจัดการได้เกลี้ยงมากนะครับ จังหวะนี้ทางทหารผมนะครับ ทุกคนที่อยู่ที่บ้านนะ ผมเตรียมออกไปโจมตีต่อนะครับ ทุกคนจะให้ฝ่ายสีฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ทุกคนบอกเลย ถ้าเราทำบ้านฝ่ายตรงข้ามพังแล้วหนึ่งบ้านนะครับ ทุกคนหลังจากนี้ เราสามารถเล่นทั้งทหารราบได้อย่างสบายใจเฉิบนะครับ ทุกคนผมบอกเลย ในช่วงที่มีสามบ้านอยู่นะครับ ทุกคนพยายามสร้างตัวรถนะครับ ผมไว้ยืนแท้งให้ทหารเราบ้างก็ได้นะครับ ผมถ้าเราใช้แต่ทหารราบตรงๆเลยเนี่ย ไม่สามารถจะสู้ได้นะครับ ผม เพราะว่าไอ้ทางทหารราบนะครับจะเจอรถไฟของฝ่ายตรงข้ามทำร้ายเอานะครับ ทุกคนเพราะรถพ่นไฟฝ่ายตรงข้ามมันแข็งแกร่งมากนะครับเนี่ยจังหวะนี้ทางเพื่อนเราก็ได้ใช้ทางทหารนะครับ ทุกคนไปโจมตีทางบ้านสีเขียวนีออนนะครับ จะต้องบอกเลยว่ามีฮอเยอะก็เท่านั้นนะครับ ทุกคนว่าทางเพื่อนเราสร้างทางตัวเม่นนะครับ ผมมาแก้ทางนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าทางคุณโรสจะส่งทางตัวตุ่นนะครับ ผมไปโจมตีทางบ้านใหญ่ฝ่ายสีเขียวนีออนหรือเปล่านะครับ เนี่ยเพราะว่าดิ่งไปเลยนะครับ ผมจังหวะนี้ทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เพิ่งสร้างมาจากโรงงานนะครับ ทุกคนก็โดนโจมตีไปเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้นะครับ ทุกคนผมเริ่มใช้ทหารผมนะครับ มาโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนทั้งหมดที่บ้านเลย แล้วก็สร้างไว้ตลอดด้วยนะครับ เนี่ยทุกคนดูสิตังผมอะมีจากเก้าจากเก้าร้อยครับ ทุกคนเหลือแค่สี่ร้อยห้าร้อยอะผมอัดทหารใส่ฝ่ายตรงข้ามรัวๆครับ ทุกคน ตอนนี้จังหวะที่เราจะต้องเล่นทหารราบนะครับ ทุกคนทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันรู้สึกงุนงงนะครับ ทุกคนเพราะว่าทหารราบเนี่ยมันเยอะมากฝ่ายตรงข้ามเลือกที่จะโจมตีได้ยากนะครับ ทุกคนจะโจมตีเพื่อนเราก็ว่ายากแล้วนะครับ ผมเจอทหารราบของเราไปเยอะมากกว่านี้ครับ ผมยากกว่า จังหวะนี้ทั้งฝ่ายสีเขียวนีออนกดยอมแพ้เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าบ้านเสียหายอย่างหนักนะครับ จังหวะนี้ แต่สีม่วงกับสีฟ้านี่คงสู้ต่อนะครับ ยังคงไม่ยอมลดละนะครับ ทุกคนทางเราก็มีการโจมตีไปนะครับ ผมโอ้โห เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ครับ ทุกคนโจมตีแต่บ้านใหญ่ฝ่ายสีม่วงไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าบ้านใหญ่มันหายมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรต่อไปได้แล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ทางซูดฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนดูดิหมุนไปหมุนมาเลยนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะโจมตีทางไหนดีเลยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเจอศึกหนักนะครับ ทุกคนทหารราบเยอะเกินไปนะครับ ผมทั้งเพื่อนเราทั้งเรานะครับ ผมช่วยกันอัดฝ่ายตรงข้ามนะครับ เครื่องบินรบอีกนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถจะสร้างสร้างอะไรต่อไปได้นะครับ จังหวะนี้เราก็จะรอให้เพื่อนเรานั้นส่งทหารยิงตัวจากกัวนะครับ ผมใช้ตัวจากกัวเนี่ยจัดการนะครับ ทุกคนมี damage ที่แรงกว่าทหารราบอย่างมากนะครับ ทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าทางบ้านผมเนี่ยไม่ได้สร้างทางพวกทหารไอตัวจากกงจากกัวนะตอนเนี้ยเพราะว่าทางผมก็โจมตีกับทหารฝ่ายตรงข้ามด้วยทหารราบอย่างเดียวเนี่ยครับทุกคนทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันงงนะส่วนคุณก็บอกว่าคุณทหารคุณเยอะเกินต่อให้เป็นเครื่องบินก็ยิงไม่หมดนะครับผมเพราะว่าทหารมันเยอะจริงนะมีเจ็ดสิบกว่าตัวฝ่ายตรงข้ามจะจัดการยังไงไหวนะครับทุกคนมาเป็นทางทุกคนดูในแมปดิมาเป็นทางนะครับผม เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นะครับ ทุกคนฝ่ายตรงข้ามโดนเราโจมตีอย่างหนักนะครับ เนี่ยนึกว่ารังแกนะครับ ผมไม่ได้รังแกนะ แต่ฝ่ายตรงข้ามจะต้องโดนเราจัดการอย่างดีนะครับ ทุกคนเรียบร้อยนะครับ ผมทางเพื่อนก็สามารถจัดการทางบ้านฝ่ายตรงข้ามได้เกลี้ยงเกลานะครับ จังหวะนี้ไม่มีบ้านเลยฝ่ายสีม่วงกับฝ่ายสีเขียวนีออนจังหวะเนี้ยผมก็เลยจะต้องเตรียมทหารผมนะครับ ทุกคนไปโจมตีทางบ้านฝ่ายสีฟ้าแทนดีกว่านะครับ ผมจะได้รีบจบเกมกันเลยดีกว่านะ มีตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนตกลงมาตรงกลางแล้วก็ในน้ำด้วยนะครับ เนี่ยจังหวะนี้ทางคุณบาสนะครับ ทุกคนได้ส่งทางเครื่องบินรบนะครับ ผมมาโจมตีทางโรงงานฝ่ายสีฟ้านะครับ บอกเลยว่าโจมตีได้โคตรดีรวดเดียวพังนะครับ ทุกคนภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะครับ ทุกคนเราสามารถจัดการทางบ้านฝ่ายตรงข้าม หมดทั้งสามหลังนะครับ ทุกคน ชัยชนะก็ได้เป็นของเรา ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ